สวัสดีครับก็มาถึงในหัวข้อนี้เนาะหัวข้อเนี้ยก็คือเรื่องเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ก็เล่าทุกปีแหละแต่ว่ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเนาะในเรื่องของการเตรียมตัวสอบวิชาเฉพาะซึ่งที่เล่าวันเนี้ยขอทำเป็นวิดีโอนี้ไปเลยเพราะว่าคนชอบมาถามหลังไมค์ในเพจของเราก็เยอะตามโซเชียลมีเดียที่พี่ไปดูก็มีเนาะก็คือหลายคนน่ะน่าจะเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยจะเตรียมตัวดีไหมหรือว่าจะอะไรยังไงใช่ไหม ทีนี้พี่ได้ข้อมูลมาจากที่ศูนย์ลำปางเนาะอันนี้ต้องขอบคุณที่ทางศูนย์ลำปางด้วยนะครับก็คือเขาโพสต์ไว้ในในใน Facebook ของคณะที่แคมปัสโน้นเนาะซึ่งหลักการจริงๆไม่ได้ต่างอะไรกับที่รังสิตมากหรอกแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดย่อยบางอย่างเนาะที่อาจจะต่างกันนิดนึงนะครับคือหลายคนน่ะบอกกับพี่มาถามหลังไมค์ว่าอันเนี้ยยังสอบอยู่หรือเปล่าซึ่งเขาก็ประกาศแล้วเนาะว่ามีการสอบแล้วในเว็บไซต์ ที ยู Admission เนี่ยเขาก็ประกาศแล้วนะครับว่าวันสอบคือวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงอันนั้นไปดูเอาแต่สิ่งที่เรากำลังจะคุยเนี่ยก็คือเราจะคุยเรื่องนี้ก็จริงแต่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าโดยปกติเนี่ยในการเข้าการศึกษาต่อในคณะเนี้ยหรือว่าในมหาลัยมันก็จะมีตามระบบในในระบบ ที แคส อยู่แล้วเนาะแต่ว่าในรอบเนี่ยมันก็จะมีหลักๆสามรอบใช่ไหมอย่างตอนที่เรากำลังบันทึกวิดีโอเนี้ยมันอยู่ในช่วงของรอบ portfolio พอดีอยู่ในรอบ port เนี่ยคือเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ต้องการอยากเข้าคณะเนี้ยหลายคนเริ่มส่ง port แล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้ส่ง port อันนี้คุณก็ต้องวางแผนตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะส่งหรือไม่ส่งนะครับดูเกณฑ์ดูกติกาอะไรให้เรียบร้อยคือที่ลำปางกับรังสิตอะเกรดเฉลี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าเข้าใจว่าเกณฑ์มาตรฐานในการดู port หรือการตัดสินเนี่ยมันก็คงไม่ได้ต่างกันนะครับมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเกรดอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับส่วนในรอบของโควต้าเนี่ยอันนี้ดูดีๆนะมันจะมีหลายๆโครงการใช่ไหมในแต่ละโครงการเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขหรือกติกาที่ต่างกันอย่างตามพื้นที่อย่างโครงการช้างเผือกโครงการจิตอาสาเพื่อประชาธิปไตยหรืออะไรประมาณนี้คุณก็ลองไป search ดูในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับไปดูเอาส่วนอันที่เชื่อว่าพี่จะพูดเนี่ยก็คือรอบนี้กับรอบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดให้เท่าที่พี่พอจะทราบเนาะเพราะว่าอะอย่างตัวส่วนตัวเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนาะสมัยที่พี่เข้ามหาลัยอะมันคือสอบรอบรับตรงมันก็คล้ายๆกับรอบนี้แหละมันคล้ายๆอันนี้แหละแต่สมัยก่อนอ่ะเขาจะเรียกว่าการสอบ แกด นะครับไม่ได้สอบ ที แกด แบบนี้ส่วนเกรดก็ต้องมีเลยพื้นฐานอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นทีนี้ในรายละเอียดเนี้ยสิ่งที่พี่จะชวนคุยอ่ะพี่ตั้งคำถามก่อนเลยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยอยากเข้าคณะเนี้ยคุณก็ต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเราเองว่าสังคมสงเคราะห์ในความเข้าใจของคุณคืออะไรแน่นอนว่าในความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันแต่เราสามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงในแต่ละมิติของการศึกษาได้คือในปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณลองไป search ดูในเว็บไซต์ของคณะสังคมสงเคราะห์ที่ธรรมศาสตร์เนาะเขาก็จะมีหลักสูตรวิชาโทให้คุณเลือกเนี่ยรู้สึกจะหกหรือเจ็ดเนี่ยแหละคุณลองไปดูแล้วกันเพราะว่าได้ข่าวว่ามีการอัปเดตขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับมีการเปิดวิชาโทเพิ่มฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์กับความหลากหลายของคุณที่คุณจะสนใจในแต่ละมิติเช่นในด้านการศึกษาในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุการจัดการผู้สูงอายุในเรื่องของการคุ้มครองเด็กและเยาวชนในเรื่องของ อ่ากระบวนการแรงงานและสวัสดิการหรือในเรื่องของสุขภาพทางทางการแพทย์หรืออะไรประมาณนั้นซึ่งตรงเนี้ยรายละเอียดอะคุณน่าจะต้องไป search ดูมาบ้างหรือหลายๆคนเชื่อว่าที่คนกำลังดูในวิดีโอเนี้ยบางคนมีโอกาสได้มาที่อบงาน Open House ที่ธรรมศาสตร์รังสิตคุณก็น่าจะพอได้ยินจากรุ่นพี่หรือซึ่งก็เป็นรุ่นน้องเราอะเนาะ เขาก็น่าจะ present พวกคุณไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างอะไรยังไงบางคนก็ได้คุยได้อะไรไปนะครับทีเนี้ยพอเราเห็นถึงความคุ้นเคยที่ทุกคนเนี่ยจะคุ้นเคยอยู่เสมอหลักๆอ่ะคำว่าความคุ้นเคยที่ทุกคนจะคุ้นเคยเนี่ยหลักๆมันก็จะมีเรื่องของการแจกของใช่ไหมหรือในเรื่องของการกุศลแล้วก็ความช่วยเหลือสามอันเนี้ยพี่มองว่ามันเป็น basic แต่จริงๆแล้วเนี่ยงานสังคมสงเคราะห์เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนคุณภาพชีวิตด้วยบนพื้นฐานของอะไรบ้างบนพื้นฐานของสิทธิใช่ไหมในเรื่องของกฎหมายใช่ปะแล้วก็ในเรื่องของหลักประกันสังทางสังคมต่างๆที่มาเกี่ยวข้องแต่มันขึ้นอยู่กับว่า ในละแต่ละกลุ่มเป้าหมายหรือความต้องการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถูกอธิบายในมุมไหนมากกว่าทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าในคำว่าสังคมสงเคราะห์ที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยว่ามันคือการช่วยมันคือการแจกมันคือการดูแลจริงๆแล้วคุณค่าของมันมันเยอะกว่านั้นนะ คุณค่าของสิ่งหนึ่งเนี้ยมันคือความเป็น humanity หรือความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรหนึ่งในเรื่องของความคิดใช่ไหม สองในเรื่องของมุมมองต่อสังคม สามในเรื่องของการเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดคืออย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเนี่ยมันก็คือเรื่องของความเกื้อกูลกันใช่ปะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันการเกื้อกูลกับการดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็มาเป็นที่มาของการพิทักษ์สิทธิ์ที่มันจะต้องมองถึงในเรื่องของความชอบธรรมและในเรื่องของประโยชน์ที่พึงจะได้รับโดยทั่วกันไม่ใช่แค่การมองเฉพาะตัวเราเท่านั้นซึ่งตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในลักษณะของความต้องการหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถูกพูดถึงอย่างไรโดยส่วนมากคนจะคุ้นเคยว่าคำว่าสังคมสงเคราะห์มันต้องไปพูดกับคนที่มีปัญหาหรือคนที่ประสบปัญหาหรืออยู่ในกลุ่มเปราะบางถูกปะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันถูก develop ร่วมกันแต่มันอาจจะมีการปรับแยกส่วนในการทำงานหรือการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถดำเนินต่อไปได้และมันรันต่อไปทั้งในส่วนของการสนับสนุนในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการช่วยเหลือหรือการประสานงานกับสหวิชาชีพอื่นๆซึ่งแน่นอนว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยหรือการพัฒนาร่วมกันเนี่ยเราต้องมองถึงความเป็นมืออาชีพใช่ไหมแล้วก็เราต้องมองถึงในเรื่องของโอกาสที่มันควรจะเป็นและมันเป็นวิชาชีพเฉพาะที่งานสังคมสงเคราะห์เขาต้องถูกฝึกฝนเขาต้องถูกฝึกฝนมาตั้งแต่ทักษะตั้งแต่เรื่องของการฟังการบันทึกการทำกระบวนการการตัดสินใจหรืออะไรต่างๆซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือความยั่งยืนคือเราอาจจะนึกถึงว่าอะงานสังคมสงเคราะห์ในบางคนเนี่ยสำหรับบางคนนะอาจจะมองว่าเป็น invisible hand ซึ่งตามแนวทางของอดัมสมิธก็ได้ มันก็อาจจะมองอย่างนั้นก็ไม่ผิดแต่ ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นมือที่มองไม่เห็น มันก็เหมือนเป็นมือประสานและมือสนับสนุนนั่นแหละ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถดำเนินต่อไปได้ทางทางตรงและทางอ้อม อันนี้คือโดยส่วนตัวพี่มองแบบนี้นะครับ ฉะนั้นคุณจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ ทีนี้สิ่งที่พี่ชวนตั้งคำถามต่อก็คือว่าจากคำพูดที่พี่คิดขึ้นมาเนาะก็คือคำว่าการรู้สังคมสงเคราะห์ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นนักสังคมสงเคราะห์เพียงอย่างเดียว แต่คุณสามารถประยุกต์ร่วมกับงานหรือวงการต่างๆทางสังคมได้เสมอ หมายความว่าโดยปกติทุกคนจะคุ้นเคยว่าคุณเรียนสังคมคุณจะมีงานทำหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันคงเป็นคำถามที่มันถูกถามกันมาเยอะเนาะแม้ว่าปัจจุบันอะอย่างส่วนตัวพี่ไม่ได้อยู่ในวงวิชาชีพโดยตรงเนาะเพราะว่าพี่มาอยู่ในฐานะในสายวิชาการเนาะก็คือการสอนหรือการทำอะไรพวกนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ก็คือว่าในการเรียนรู้สังคมสงเคราะห์คือการที่เราจะมองคนเราจะเข้าใจและเราจะแทรกซึมอย่างไร เพราะว่าในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตั้งแต่กลุ่มที่ประสบปัญหาหรือผู้เปราะบางจนถึงคนทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะ access ได้ทั้งหมด แต่ในการ access นั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะประยุกต์กับศาสตร์และศิลป์ในการทำงานอย่างไร ทั้งในแง่ของการทำงานในองค์กรเอกชน การทำงานองค์กรของรัฐหรือ เอ็น จี โอ อะไรพวกนี้มันก็ถูกประยุกต์ได้ แต่ในการประยุกต์นั้นแกนสำคัญก็คือว่าเราจะเข้าใจคนเข้าใจสังคมและมองให้กว้างอย่างไร บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์และความหลากหลายทางสังคมและระบบกลไกต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าในการประกอบวิชาชีพนั้นโอเคนักสังคมสงเคราะห์วิชาชีพมันยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความต้องการและมันเป็นวิชาชีพที่มันควรจะต้องถูกได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเท่าที่มันควรจะเป็นไปได้มันก็เหมือนกับวิชาชีพอื่นๆนั่นแหละแต่เราอาจจะให้คุณค่ากับตรงนั้นน้อยไปหน่อยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ก็ยังเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อผู้คนและเหมือนเป็นแขนและขาที่มันเป็นกลไกอ่ะที่มันสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะอันนี้ก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้แต่เวลาเราแฝงตัวไปการทำงานเนี่ยเราสามารถแฝงตัวได้ทั้งในเรื่องของการทำนักจัดกระบวนการก็ได้ในเรื่องของการทำงานในเชิงวิชาการการทำงานเป็นนักวิจัยก็ได้หรือในเรื่องของการทำงานในสายองค์กรบุคลากรทางสังคมหรือองค์กรเอกชนมันก็ยังพอทำได้อยู่ถูกปะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายที่เราสามารถนำมาอธิบายร่วมกันได้แต่มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความสนใจในด้านไหนอันนั้นก็ค่อยไปว่ากันตอนที่คุณสามารถเข้ามาในคณะนี้คุณก็ลองดูว่าคุณสนใจใน field work ไหนคุณสนใจในเรื่องของการทำงานอย่างเช่นกระบวนการยุติธรรมไหมคุณสนใจในด้านของโรงพยาบาลคุณสนใจในแง่ของการทำงานกับชุมชนหรือคุณสนใจกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มย่อยๆอันนั้นก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือพื้นฐานทีนี้โจทย์ของวิดีโอนี้คือเราถามว่าอ่ะแล้ววิชาเฉพาะมันสำคัญยังไงหลายคนถามว่าพี่พี่หนูต้องสอบไหมบางคนเนี่ยมุ่งมาเลยเท่าที่พี่เคยได้คุยกับคนหลายๆคนเนาะหลายคนนี่คือมุ่งเตรียมตัวมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้าเลยซ้ำไปพี่เคยได้ยินมาว่าต่อเตรียมตัวมาอย่างดีเลยคือวางแผนวางแผน step step มาเลยบางคนเพิ่งมารู้ตัวตอนม หก อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทีเนี้ยคนมาชอบถามว่าอ่ะระหว่างรอบวิชาเฉพาะเนาะก็คือรอบสามทับหนึ่งใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดแป๊บหนึ่งนะ โอเค รอบนี้ อ่ะ คุณดูนะ อันนี้พี่ขอใช้ reference อันนี้นะครับ ก็คือรอบเนี้ยที่คุณสอบวิชาเฉพาะ หรือคุณจะสอบ ที แก ที กับ A level ทีเนี้ยโดยปกติอ่ะทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่า คุณต้องสอบ ที แก ที โดยปกติ แล้วคุณต้องทำให้ดีที่สุดด้วย ใช่ไหมครับ เพราะว่าเผื่อคุณจะต้องไปยื่นคณะอื่นด้วยนะครับ คุณต้องเผื่อใจด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่คณะนี้เพียงคณะเดียวไม่ใช่นะ พอเรารู้ว่า ที แก ที เราต้องทำให้เต็มที่ เราต้องกลับมาตั้งคำถามตัวเองว่า ใจลึกๆเนี่ย เราอยากมุ่งทางนี้โดยตรงไหม ถ้าสำหรับพี่นะ พี่คิดว่าถ้าคุณสอบวิชาเฉพาะได้ก็ดีเหมือนกัน ทำไมถึงบอกว่าพี่เห็นด้วยว่าควรสอบวิชาเฉพาะ เหตุผลหนึ่งที่อยากให้คุณลองกลับมาตั้งคำถามตัวเราเองก็คือว่า เราอะสนใจจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราสนใจจริงๆ เราลองมาลองประมวลความรู้ไหม เราลองแบบว่าวัดใจตัวเราเองไหมว่า เราเนี่ยอยากเข้าคณะนี้จริงๆหรือเปล่า คือคำถามหรือแนวข้อสอบอะส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้นหรอก มันก็อาจจะมีทั้งง่ายบ้างยากบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งสำคัญคือมันอาจจะเป็นการเปิดความคิดคุณได้ว่า ตัวคุณเองเนี่ยอยากเข้าจริงๆไหม ตัวเราเองเรามองกับวิชาชีพสังคมสงเคราะห์จากวันแรกที่คุณคุณอยากจะสอบตอนที่คุณจะสมัครสอบมาจนถึงตอนเนี้ย คุณคิดยังไง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันจะช่วยทำให้คุณตอบคำถามตัวคุณเองได้ ในขณะเดียวกันในมุมมองทัศนคติวิชาชีพก็ยังเป็นส่วนหนึ่ง เพราะมันจะได้ตัดสินใจประเมินได้ตัวเองด้วยว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไง ส่วนถ้าเป็น A level อันนั้นน่ะคุณต้องใช้สี่วิชาอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ผู้คนไปศึกษารายละเอียดเอาก็แล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าวิชาวิชาใดหนึ่งคุณทำได้คะแนนไม่เยอะ ปัญหาที่จะตามมาคือคนอื่นเนี่ย เวลาเขายื่นเข้ามาในระบบเขารันระดับระดับกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายคุณอาจจะเสียเปรียบ แต่ถ้าวิชาเฉพาะ ถ้าสมมุติคุณทำคะแนนได้ดีนะครับ ได้ดีในระดับหนึ่งพอสมควรอ่ะ แล้วคุณทำ ที แก ที ได้ดี แล้วคุณยื่นอันดับที่โอเคมัน balance กันอ่ะในระบบอ่ะ มันก็มีโอกาสมากกว่า อันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะ อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นการชี้นำหรืออะไรทั้งสิ้น บางคนอาจจะไม่สะดวกสอบก็ไม่เป็นไร แต่บางคนวางแผนมาดีแล้ว แล้วก็อยากสอบ อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นการให้ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ทีนี้จากประสบการณ์เนาะ อันนี้พอจะแชร์ได้บ้างแล้ว เพราะว่าก็สอบมาก็เรียนจบมาหลายปีแล้วอะเนาะ แล้วก็พี่สอบสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสอบรับตรงนะครับ ก็คือว่าประสบการณ์ของพี่ตอนสอบอะ คือจริงๆอะมันดูเหมือนยากนะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ยากหรอกครับ แต่ว่าข้อสอบมันจะเยอะเฉยๆ พอมันเยอะเนี่ยสิ่งสำคัญที่เขาจะฝึกคุณเนี่ยคือความรอบคอบ แน่นอนว่าความรอบคอบสำคัญ ไม่ว่าคุณจะสอบอะไรมันก็ต้องรอบคอบอยู่แล้ว และเวลาเราใช้เทคนิคสำคัญคือการที่เราจับประเด็นและตีความให้เป็น การจับประเด็นและตีความได้นั้นเนี่ย สิ่งที่มันจะช่วยได้ดีคืออะไร สิ่งที่มันจะช่วยได้ดีก็คือการที่คุณเข้าใจมิติสังคม และการที่เราประยุกต์ร่วมกันระหว่างสองสิ่งนี้ ก็คือ หนึ่งความยุคความรู้วิชาสังคมอันนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่สองคุณเข้าใจสังคมสงเคราะห์อย่างไรซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คุณอะมองถึงปัญหาและการมองประเด็นสังคมร่วมกันแต่ทีเนี้ยจากประสบการณ์ของพี่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการใช้วิจารณญาณบ้างในเรื่องของการใช้เหตุและผลหรือตรรกะบ้างในเรื่องของการประเมินจากเคสหรือกรณีศึกษาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าในรุ่นหลังๆเนี่ยข้อสอบมันจะออกประมาณไหนเนาะมันก็อาจจะง่ายบ้างยากบ้างหรืออาจจะมีความซับซ้อนหรือกำกวมบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณต้องมีวิจารณญาณในการรู้และเข้าใจในจุดนั้นให้ดีเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนถามว่าชอบมาถามพี่ว่าอ่ะแล้วเขียนเรียงความยังไงโอเคในสมัยเราอ่ะตอนที่เราสอบเข้าเนาะ การเขียนเรียงความเนี่ย คำถามมันดูไม่ได้ยากมากหรอกแต่สิ่งที่ยากที่สุดคือคุณจะเรียบเรียงยังไงให้คนอ่านเขาเข้าใจในความคิดคุณให้ได้มากที่สุดมันก็เหมือนเป็นการซ้อมมือในการที่คุณมาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในการที่คุณมาเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะสอบเป็นข้อสอบอัตนัยกันเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือพี่ไม่แน่ใจว่าเวลาเขาตรวจข้อสอบเขาตรวจกันยังไงเนาะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดคือควรมีความชัดเจน คุณชัดเจนในคำถามชัดเจนในประเด็นคุณเข้าใจปัญหาหรือตรรกะหรือความเข้าใจเบื้องต้นอย่างไรคุณเขียนไปตามนั้นเพียงแต่ว่าเวลาคุณจัดระบบในการสื่อสารหรือการทำความเข้าใจตรงเนี้ยพยายามทำให้ดีปัญหาหนึ่งที่พี่อาจจะเห็นอยู่บ่อยๆก็คืออย่างที่พี่เคยได้ยินมานะบางคนเนี่ยอาจจะใช้คำไม่แน่ใจว่าจะเขียนยังไงคือเวลาใช้คำเนี่ยพยายามใช้ให้มัน simple ครับคือไม่ยากไม่ง่ายแต่ขอให้มันรู้เรื่องแล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้มันก็โอเค บางคนอาจจะใส่อคติหรือตรงนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนะถ้าเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นอันนี้ต้องระมัดระวังเนาะ สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าตามข่าวตามประเด็นสังคมได้ก็ดีเหมือนกันการมองปัญหาสังคมตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่รวมถึงในเรื่องของการที่คุณจะเอามา combination กันอย่างไรในการที่คุณจะมองเข้าใจและเรียนรู้อย่างไรคือพี่ไม่ได้กะว่าจะให้คุณสนใจเฉพาะตรงนี้นะคืออยากให้คุณอ่ะเหมือนเปรียบเสมือนตัวเองว่าถ้าสมมุติคุณมีโอกาสได้มาเรียนจริงๆแบบที่พี่เคยเรียนมาเนี่ย คุณจะมองสังคมสงเคราะห์จากวันแรกไปจนถึงวันสุดท้ายที่คุณจะรับปริญญาตรีอะ คุณมองอย่างไร อันนี้คือวิธีการคิดของพี่นะอันนี้คืออยากให้คุณลองมองต่อส่วนสุดท้ายก็คือว่าพยายามบริหารเวลาแล้วกันเพราะตรงนี้คือปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยจะเจอบ่อยบางคนประมาทไปหน่อยเข้าห้องสอบสายก็เยอะตอนนี้พี่เคยได้ยินนะเข้าห้องสอบช้าก็มีบางคนรีบทำรีบส่งอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับแต่ว่า พยายามบริหารเวลาแล้วก็ขอให้มีความรัดกุมอันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นการฝึกว่าเรามีความใส่ใจมากน้อยขนาดไหนเรามีวิธีการ on plan หรือการ doing something อะไรประมาณไหนด้วยเพราะว่าเวลาเราไปทำงานกับเคสหรือว่าการที่เราไปทำงานกับผู้รับบริการทั้งหลายอ่ะ เราก็ต้องใช้เรื่องของความละเอียดและความรอบคอบเหมือนกันถูกปะอันเนี้ยมันก็คือตัวอย่างหนึ่งที่มันเป็นการสื่อสารว่าเราควรจะเข้าใจและเรียนรู้อย่างไร ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการอัปเดต ซึ่งอาจจะดูละเอียดกว่าทุกๆปีที่พี่พูดเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็อาจจะมาจากประสบการณ์ที่เราเห็น แต่จริงอยู่ส่วนตัวเนี่ยก็อยู่ในวงนอกของความเป็นงานสังคมสงเคราะห์แล้ว แต่ว่าก็อาจจะยังอยู่ในวงในบางบางอย่างเท่านั้นแหละ ก็คืออาจจะประยุกต์เอา ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับคณะสังคมสงเคราะห์แล้วก็คนที่วางแผนว่าอยากสอบ อันนี้ก็ขอแชร์เป็นประสบการณ์แล้วกัน เพราะว่า คนถามมาเยอะมาโดยตลอดก็คือถามกันทุกปีอ่ะพี่ก็เลยอ่ะพูดให้ฟังเลยก็แล้วกันจะได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ สวัสดีครับ